สวัสดีครับ ท่าน พลโทธีรนาถนะครับ ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับ สสวพลเดชนะครับ ท่านผู้ว่าการเคหะนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคเส้นด้าย ท่านผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านนะครับ ท่านอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คุณโจนันนะครับ ความจริงเรียกชื่อพุ่มซะจนติดปากนะฮะแล้วก็วิทยากรทุกๆท่านนะครับ พร้อมกับท่านผู้มีเกียรติที่มาฟังวันนี้นะครับ ที่จริง วันนี้ มันเตี้ยไปครับ อ่า โอเคไหมครับ ขอบคุณครับ ที่จริงตอนที่ มูลนิธิ ที่อยู่อาศัย ไม่ไม่ไม่ใช่แห่งประเทศไทยนะครับ Thailand Habitat เนี่ย โดยอาจารย์ต้นชวนมาคุยเนี่ย ผมก็ยังงงๆนะครับว่า จะให้ผม พูดในฐานะอะไร หรือว่าแสดงความคิดในฐานะอะไร ก็คิดว่าก็มาชวนคุยกันในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ที่เกิดในกรุงเทพ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ย หกสิบ กว่าปีมาแล้ว นะฮะ เห็นไอ้ความเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพต่างๆนานา พร้อมกับช่วงเลือกตั้งที่ได้มีโอกาสไปกับน้องๆตามเขตต่างๆ ก็เห็นสภาพแวดล้อมในกรุงเทพ ก็คิดว่าจะพูด หรือว่าชวนคุยในฐานะนั้น เหมือนกับอาจารย์ต้นมีญาณพิเศษล่วงหน้า ไม่กี่วันมานี้นะครับ ไอ้สิ่งที่จะต้องมาพูดวันนี้มันคืองานหนึ่งที่ต้องทำเรียนท่านผู้ว่านะครับว่าคงจะต้องรบกวนท่านผู้ว่าการเคหะนี่แหละที่ต้องทำงานด้วยกันอีกเยอะๆเลย แล้วก็กรมอีกห้ากรม นะครับในกระทรวงพม ท่านอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านเคยนึกไหมครับขับรถไปตามหรือว่า เดินทางไปที่ไหนก็ตามในกรุงเทพมหานครเห็นคอนโดใหญ่โตมโหฬารเต็มไปหมด ที่เป็นพวกไฮไรส์ ผมตั้งแต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อชุดที่แล้ว ผมก็ปรารภกับพวกน้องๆที่เป็นสสกทม บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะผมเองนั้นมีความเชื่อว่าการที่สร้างคอนโดสูงๆในกรุงเทพมหานคร ทั้งๆที่ถนนในกรุงเทพมหานครเนี่ย ยังเก่งคือหกเลน นะครับ พระรามสี่เนี่ย ประมาณหกเลนก็จริง แต่ใช้ได้จริงๆประมาณสักสี่เลนเศษๆสองข้าง นะครับ มีจอดรถบ้าง มีนู่นไอ้นู่นไอ้นี่ขวางอะไรกันไปหมด แต่คอนโดไฮไรส์เต็มไปหมดตลอดสาย พวกเหล่านี้เนี่ย พัฒนาขึ้นมา ผ่าน อี ไอ เอ จริงนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าผ่าน อี ไอ เอ เนี่ยโดยผ่านแบบไหน เพราะกทมเนี่ยว่าน่าจะต้องคิดเรื่องนี้ทำเรื่องนี้ แต่ยังไม่ทันไรเลยครับ โรงเรียนเตรียมทหารเก่า ข้างๆบ่อนไก่ คราวนี้เป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่โตเลยครับ รับรองได้ว่ารถติดอีกมหาศาล ระบบระบายน้ำเสียต้องมีปัญหาอีก และช่วงที่กำลังก่อสร้างใหม่ๆนั้น บ่อนไก่ไฟไหม้ ไม่อยากจะพูดว่าไฟไหม้เพราะอะไร ผมเดินพื้นที่ที่บ่อนไก่ เดินไปก็แทบจะน้ำตาไหลไป เพราะสภาพที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะชุมชนบ่อนไก่ ไม่ว่าจะเป็นที่คลองเตย หรือว่าแถวแถวเชิงสะพานสาทร กลางเมืองนะครับ กลางเมือง ถนนสายหลักทั้งสิ้นนะครับ แต่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้าไปในชุมชนนิดเดียวครับ สภาพแวดล้อมของคนที่อยู่อาศัยที่นั่น จากดินแดงดีกว่าเยอะครับ อย่างไม่น่าเชื่อนี่คือกรุงเทพมหานคร นะฮะ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันก็ทับถมอยู่ในใจว่าถ้ามีโอกาสต้องทำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้พี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะในในกรุงเทพมหานครเท่านั้น แต่ว่าเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดเนี่ยต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะฮะ อันนี้ครับก็เป็น หมุดหมายประการหนึ่งที่มีความตั้งใจ อีกอันหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนก็คือ เวลาพูดถึงพม.นะครับ อาจจะยังไม่ได้เข้าเรื่องเรื่องที่อยู่อาศัยมากนะครับ แต่พอพูดถึงเรื่องพม.เนี่ย การรับรู้ของประชาชนส่วนใหญ่ ก็จะรู้สึกว่าพม.เนี่ยทำหน้าที่เป็นซานตาคลอส เพราะว่ามันเติบโตมาจากการเป็นกรมประชาสงเคราะห์ และผมไม่ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปที่กระทรวงแบบจริงจัง แต่ว่าเชื่อว่าข้าราชการที่กระทรวงเนี่ยพร้อมที่จะทำงานเชิงรุก ถ้า ฝ่ายการเมือง มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะทำอะไร กระทรวงพม.ต้องไม่ใช่ซานตาคลอส ต้องไม่ใช่คนที่ไล่แจกของ ต้องไม่ใช่คนที่ไล่แจกเงิน และต้องไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนว่าเขาอ่อนแอเลยต้องสงเคราะห์ คงไม่ใช่ แต่กระทรวงพม.โดยชื่อของกระทรวงเนี่ย กระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภารกิจยิ่งใหญ่มหาศาลเลยครับ พูดถึงพัฒนาสังคมนะครับ แปลว่าคนไทย หกสิบเจ็ด ล้านคน บวกคนที่ไม่ใช่คนไทยที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย อย่างน้อยๆ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนแน่ๆ คนเหล่านี้ทุกคนพม.มีหน้าที่ดูแลครับ และต้องดูแลเชิงรุกด้วย ไม่ใช่ดูแลเพียงแค่พอเขามีปัญหาก็จะเข้าไปแจกของ ผมคิดว่าไอ้ mindset แบบนี้เปลี่ยน ท่านรัฐมนตรีเองท่านก็มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ แอบนินทาให้ฟังสักนิดนึงนะครับ ตอนที่มีการจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ย แวบแรกเลยนะครับ พรรคชาติไทยพัฒนา ท่านรัฐมนตรีวราวุธโทรหาผมเย็นวันหนึ่งเสียงตื่นเต้นมาก บอกว่าอาจารย์ ถ้าเกิดเราไปดูแลกระทรวงพาณิชย์เนี่ย เราทำได้ไหม ผมก็โอ้โห ถ้ากระทรวงพาณิชย์ ผมก็ถูมือเลยนะครับ เพราะผมจะเป็นคนด้านเศรษฐกิจ นะ คือไอ้ที่ผมถนัดที่สุดเนี่ยแน่นอนนะกระทรวงการคลัง แต่ไอ้รองลงมาในกระทรวงพาณิชย์หลัก นะในช่วงที่เป็นสสผมก็ทำกฎหมายทางธุรกิจเนี่ยผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ เก้าคณะที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเรื่องเอ่อทางด้านธุรกิจเนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็เป็นกระทรวงหนึ่งที่มีกฎหมายเข้ามาให้แก้ก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ไอ้ section ที่เป็นเรื่องกฎหมายธุรกิจนะก็ทำให้เข้าใจกลไกก็ตอบท่านรัฐมนตรีไปบอกโอ้โหดีมากเลยอันนี้เป็นกระทรวงที่สร้างผลงานได้เต็มที่เลยเพราะว่ารับผิดชอบปากท้องพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านรัฐมนตรีก็ มีความกังวลใจแต่พอสุดท้าย ออกมาเป็นพม.ผมเนี่ยเหี่ยวก่อน แต่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยกลับโอ้โห อันนี้คือกระทรวงที่อยากได้ อ่าพอท่านรัฐมนตรีบอกว่ากระทรวงนี้คือกระทรวงที่ท่านอยากได้ผมซึ่งมีหน้าที่ทำงานให้ท่าน ผมก็ต้องอยากได้ด้วย ผมก็ทำเริ่ม research ตั้งแต่วันนั้นว่า กระทรวงเป็นอย่างไรมีภารกิจอย่างไรและที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแน่นอนครับในสายตานักการเมืองเห็นว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงเกรดซีครับไม่มีใครอยากได้พอๆกับกระทรวงวัฒนธรรม นะ ทำไมถึงนักการเมืองเห็นเป็นกระทรวงเกรดซี ต้องเรียนว่านักการเมืองขอโทษนะครับ ทุกท่านที่มาเป็นวิทยากรที่เป็นตัวแทนพรรคการเมืองมามาวันนี้ไม่มีนักการไม่มีคนไหนเลยที่เป็นนักการเมืองเฮงซวย แต่นักการเมืองเฮงซวยทั้งหลายเนี่ยจะเห็นว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงเกรดซี เพราะงบประมาณประจำปี สองหมื่นห้าพัน ล้านเท่านั้นครับ ไม่ต้องพูดมหาดไทยนะครับ ไม่ต้องพูดศึกษาธิการ นะ ไม่ต้องพูด กลาโหม นะครับพาณิชย์คลังไม่ต้องพูดพวกนั้นงบประมาณจะปีเป็นแสนล้านขึ้น พูดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกบอกผมบอกว่าอ้าวพลังงานเนี่ย งบประมาณประจำปีไม่ถึง ห้าพัน ล้านนะ พลังงานกับอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับสูสีสูสีกันมาประมาณ ห้าพัน ล้าน สี่พัน ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะครับแต่ทำไมทุกคนอยากไปเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมไม่ต้องตอบ ท่านทราบ นะพม.กลายเป็นกระทรวงในสายตานักการเมืองว่าเป็นกระทรวงเกรดซี แต่วราวุธศิลปะอาชาและกัญจนาศิลปะอาชาบอกว่าโอ้อันนี้เป็นกระทรวงที่เราอยากทำงาน และเราจะทำให้มันเป็นกระทรวงเกรด A ในสายตาของประชาชน เพราะคือที่พึ่งของประชาชนและต้องไม่ใช่ที่พึ่งในยามยากลำบากเท่านั้นแต่ต้องทำให้พม.นั้นประชาชนนึกอยู่ตลอดเวลาว่าพม.เป็นผู้รับใช้ คิดอะไรไม่ออกให้บอกพม.กลับมาเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับผมเนี่ย พอโจทย์คือมูลนิธิที่อยู่อาศัยเนี่ย ผมก็นึกถึงไอ้คำว่าที่อยู่อาศัยซึ่งมันหมายถึงปัจจัยสี่หนึ่งในปัจจัยสี่ แต่คำว่าที่อยู่อาศัยนะครับลองนึกดูภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษใช้คำว่า house ใช้คำว่า home มีคำว่า habitat อาจจะล่วงเลยไปจนถึงความหมายของ shelter อาจจะล่วงเลยไปถึงความหมายของ haven ซึ่งแปลว่าหลุมหลบภัย และผมเองผมยังตีความล่วงไปถึง family คือครอบครัว ท่านดูสิครับพอตีความหมายอย่างนี้เนี่ยที่อยู่อาศัย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆและที่อยู่อาศัยนั้นเมื่อมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่แปลว่าตั้งแต่เกิดจนตาย ก็ต้องวนเวียนอยู่กับที่อยู่อาศัยเนี่ย นะครับ ใครที่เป็นคนรุ่นรุ่นผมเนี่ยก็คงเคยได้ยินเพลง บ้านคือวิมานของเรา เราซื้อเราเช่า สารพัดละนะครับ แปลว่าที่อยู่อาศัยนั้นจะตีความเชิงกว้างหรือเชิงแคบ เป็นสิ่งที่รัฐ มีหน้าที่ต้องช่วยดูแล สำหรับเด็กเล็กๆตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึงช่วงที่เป็นเยาวชนแน่นอนครับเขายังไม่มีความสามารถในการหาที่อยู่อาศัยเองแน่ก็ต้องอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ คำถามคือ ในวัยเด็กนั้นเราต้องยอมรับนะครับว่าพ่อแม่โดยส่วนใหญ่เลี้ยงลูกก็คงเลี้ยงลูกด้วยความรักไม่ว่าลูกจะรักพ่อแม่หรือไม่รัก ที่พูดแบบนี้เนี่ยก็เห็นคลิปบางคลิปที่เดี๋ยวนี้ลูกมีทัศนคติกับพ่อแม่เนี่ยผมสยองขวัญนะครับโชคดีที่ผมเป็นคนโสด ผมก็เลยแค่สยองขวัญแทนเพื่อนๆนะฮะแต่ถ้าเป็นลูกของตัวเองผมคงสยองขวัญมากที่ลูกยุคนี้มีทัศนคติ ที่พ่อแม่คงน่ากังวลใจแต่ไม่เป็นไร อันนั้นเป็นเรื่องของทัศนคติ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือถ้าพ่อแม่ กับลูกอยู่กันไม่ได้ ด้วยปัญหาอะไรก็ตาม คำถามคือวันนี้ รัฐ มีกลไกหรือมี facility อะไรไหมที่จะไปช่วย ให้ลูก ออกมาพักพิงอยู่ข้างนอกสักพักหนึ่ง แล้วเมื่อแก้ไขปัญหาระหว่างลูกกับพ่อแม่หรือว่าลูกกับผู้ปกครองแล้ว ถ้าแก้ได้ก็คืนกลับไปถ้าแก้ไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องมีสถานที่พักพิงเพื่อให้เด็กเหล่านั้น มีทางออกในชีวิต เราเห็นปัญหาสังคมเยอะแยะครับที่เด็กไม่มีทางออกในชีวิต แนวคิดแบบนี้ในต่างประเทศมีเรื่อง halfway house ภาษาไทยที่เอามาพยายามทำก็คือบ้านกึ่งวิถีแต่บ้านกึ่งวิถีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นมันเป็นบ้านกึ่งวิถีที่ส่งเข้าไปแล้วต้องเป็นโจรแน่ๆในอนาคต เพราะสภาพแวดล้อมก็ดีหรือว่าคนที่ดูแลเด็กเหล่านั้นก็ดี ไม่ได้ดูแลด้วยใจ และไม่ได้ดูแล ด้วยความรักความเอาใจใส่ ไม่ได้ดูแลด้วยความคิดเห็นว่าเด็กเหล่านั้นคือทรัพยากรอันสำคัญของประเทศชาติ นี่คือเรื่องที่หนึ่งครับ ที่ เราเห็นแล้วว่าไอ้เจ้า halfway house หรือว่าบ้านกึ่งวิถีเนี่ยปัจจุบัน ยังมีประสิทธิภาพไม่พอ ไม่ว่าจะเชิงปริมาณหรือว่าเชิงคุณภาพก็แล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่จะต้องจับมา ขัดสีฉวีวรรณให้มันเกิดผลให้ได้ หลังจากที่เป็นเด็กเล็กๆช่วยตัวเองไม่ได้ หาทางออกให้อย่างนี้ ไปจนถึง คนที่เริ่มทำงานใหม่ๆ first jobber ทั้งหลายวันนี้นะครับ วิถีชีวิตไม่เหมือนคนรุ่นผม คนรุ่นผมเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่จนกว่าจะปีกกล้าขาแข็งคือแต่งงานแล้วก็แยกครอบครัวแต่คนทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่เริ่มมีวัฒนธรรมแบบตะวันตกเข้ามาเรื่อยๆเมื่อเขาเริ่มทำงานได้เขาก็อยากจะมีอิสระเสรีซึ่งไม่ผิด คำถามคือเขามีกำลังพอไหมที่จะหาที่อยู่อาศัยเอง คำตอบคือยากมากนะครับ ยากมาก สวนทางกันนะครับ demand มีนะครับในที่อยู่อาศัย แต่ supply สำหรับ first jobber เนี่ยจะกัดฟันไปซื้อคอนโดไหมครับ คอนโดเมืองนนท์นะครับตอนนี้ติวานนท์เนี่ย ยูนิตที่แบบราคาถูกมากๆยี่สิบแปดตารางเมตรเนี่ย ล้านห้าแสนขึ้น เงินเดือน หมื่นห้าพัน เงินเดือน สองหมื่น เนี่ยแทบตายนะครับ จากคอนโดระดับนั้น นี่เมืองนนท์นะฮะ อันนี้ไม่นับว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทยังมาไม่จริง ยังมาไม่จริงนะ แล้วไม่รู้จะมาได้จริงเมื่อไหร่ นะฮะ คือถ้ามา มาจริงโดยที่มาใช้งบประมาณรัฐ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่จะคัดค้านมากๆเลย เพราะว่าภาษีมันเก็บมาจากทั้งประเทศ แต่เอาภาษีที่เก็บมาจากทั้งประเทศนั้นมา subsidize คนในกรุงเทพ อันนี้มันก็เป็นเรื่องความเป็นธรรมหรือความไม่เป็นธรรมอีกเหมือนกัน ที่ต้องว่ากัน จากเมืองนนท์รถไฟฟ้าเข้ามาทำงาน ซี บี ดี อย่างสีลมเนี่ยนะครับ อย่างผมไม่เป็นไรนะฮะ เพราะวันนี้ผมใช้บัตรอายุเกิน หกสิบ ผมจ่ายครึ่งราคา จ่ายครึ่งราคาเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า บาท ต่อหนึ่งขานะครับ แปลว่าเต็มราคาคือ หกสิบ บาทถึง เก้าสิบ บาทนะครับ ไปกลับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณ สองร้อย บาท หมดไปแล้วครับ คูณ ยี่สิบ ฟาดเข้าไปเท่าไหร่ครับ ค่าใช้จ่ายแบบนี้เนี่ยคำถามก็คือพวก first jobber รับได้ไหม ผมตอบได้เลยครับ รับไม่ได้ ในขณะที่ฟาก supply เนี่ยนะครับ เราเห็นตึกร้างไหมฮะ ใน ซี บี ดี ก็มีตึกร้างนะครับ บนสุขุมวิทตรงนี้ก็ยังมีตึกร้างนะฮะ บนงามวงวานที่ผมผ่านผ่านไปมาเกือบทุกวันเนี่ยก็มีตึกร้างเต็มไปหมด ไอ้ตึกร้างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะเดิมมันทำมาหากินเป็นอาคารพาณิชย์ แล้วพอมีฟลายโอเวอร์ข้ามบ้าง มี infrastructure อะไรเป็นลงบ้างเนี่ย มันทำให้อาคารพาณิชย์เหล่านั้นมันใช้การไม่ได้ ตึกร้างนี้เต็มไปหมดครับ ที่บัลติมอร์ ถ้าท่านจำได้ มันเคยมีบัลติมอร์โมเดล นะครับ เอาพวก premise ที่มันล้างร้างเหล่านี้นะครับ มา redevelop ใหม่หมด refurnish ใหม่หมด แล้วเอามาให้คนที่ไม่มีกำลัง ในการจะซื้อหาด้วยตัวเอง subsidy แบบนี้ครับ มันเป็น subsidy ที่ให้แล้ว productive เพราะว่า first jobber ให้ตายยังไงก็ตาม เขาก็ product productive ครับ เขาต้องไปสร้างผลผลิตเชิงเศรษฐกิจ subsidy แบบนี้ใส่แล้วไม่หายครับ มันคือ investment ไอแนวคิดอย่างนี้ครับ ที่จะต้องทำ คือจะต้องหาบ้านที่อยู่อาศัยให้กับคนที่เขาไม่มีกำลัง ผมมาจนถึงคนที่ วัยฉกรรจ์แล้วนะฮะ เมื่อกี้ลืมไปนิดนึง ท่านทราบไหมครับ คนไร้บ้านในประเทศไทยมีจำนวนประมาณเท่าไหร่ เมื่อเช้าผมดูตัวเลขก็ search ใน Google เนี่ยครับ report ว่า recently เนี่ยประมาณสัก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทำไมไม่ไม่ report ว่า สองพันห้าร้อย ก็ไม่ทราบ ทั่วประเทศเลยนะครับ บอกว่ามี homeless ประมาณ สองพันห้าร้อย คน อยู่ในกรุงเทพ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน กรุงเทพนี่แหละครับคือเมืองที่มีปัญหามากที่สุด ในแง่ของที่อยู่อาศัย คำถามว่าทำไมกล้าพูดเช่นนั้น ผมก็นึกถ้าผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมไม่มีบ้าน ผมไปนอนวัดได้ มีข้าวกินด้วย แต่กรุงเทพเนี่ยกล้าไปนอนวัดไหมครับ ผมว่าไม่กล้านะ นอนไม่ได้ด้วยนะฮะพระก็ไม่ให้นอน ผมเป็นพระ ถ้าผมเป็นพระอยู่ในวัดในกรุงเทพ มีโฮมเลสมาขออาศัยอยู่ผมก็คิดแล้วคิดอีกนะครับ คืออาจจะต้องหาทางจัดสรรปันส่วนที่บางส่วนเนี่ยให้อยู่ แต่ให้มาปะปนไม่ได้ เพราะก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเกิดประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย จะมีปืนมีมีดอะไรมาจ่อคอหรือเปล่า มันเป็นความเสี่ยงไปหมด เพราะฉะนั้นโฮมเลสในกรุงเทพลำบากมากครับ รัฐบาลที่แล้วมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องโฮมเลส ผมก็ดูตัวเลข report ว่าแก้ปัญหาไปได้เท่าไหร่ ถ้าบอกว่าในกรุงเทพคนที่ไร้บ้านเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แก้ไขได้ระดับ สามร้อย โดยประมาณไม่เกิน ห่างไกลกันมากครับกับจำนวนปัญหา นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ไม่พูดถึงวัย แล้วน่า น่ากังวลใจมาก เพราะโฮมเลส เมื่อกี้ที่เรียนว่า สองพันห้าร้อย โดยประมาณเนี่ย เกินครึ่งคือคนที่อายุเลย สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปทั้งสิ้น ซึ่งช่วยตัวเองไม่ได้ แปลว่าเขาเป็นผู้ยากไร้แบบซ้ำซ้อน นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ อ่ะ ทีนี้กลับมาต่อนะครับ ถ้าเลยไปจนถึงวัยทำงาน ตรงนั้นอาจจะยังไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วนมาก แต่พอเป็นวัยชรา ลูกๆที่ทำงานเนี่ย คงมีลูกที่เป็น baby boomer อย่างผมไม่เหลือแล้ว เพราะ baby boomer รุ่นผมเนี่ย คือแม่ผมเพิ่งเสียไปสามปีที่แล้ว ตอนแม่เสียเกือบสิบปีเนี่ยนะครับ ผมต้องดูแลแม่ใกล้ชิด ตอนแม่เสียอายุเก้าสิบ ผมกำลังจะพูดว่าอะไร ผมกำลังจะพูดว่าคนที่อายุแปดสิบขึ้นไปแล้วเนี่ย ดูแลตัวเองยากมากแล้วครับ ในขณะที่สังคมยุคนี้ทุกคนปากกัดตีนถีบ คือปากกัดชาวบ้าน ตีนถีบชาวบ้าน นะครับ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะเอาเวลาที่ไหนครับ ไปดูแลพ่อแม่ ดังนั้น คนที่อยู่ในวัยชรา มีฐานะไม่เป็นไรครับ มีฐานะก็อาจจะไปจองสวรรค์คานิว่านะครับ อาจจะไปจองพวก wellness ที่เป็น aging wellness ของในทุนใหญ่ๆที่สร้างขึ้น หลายล้านนะครับ ตอนแม่เสียก็มีประสบการณ์ที่ผมเอา เอ่อ คือ พวงหรีดเนี่ยเป็นพัดลมซะเยอะเลย มีพัดลมมาในงานศพเนี่ยสี่ห้าสิบตัวนะครับ ผมก็เอาไปไล่บริจาคตามสถานที่ต่างๆ ที่หนึ่งที่ผมไปคือบ้านบางแค ขนาดบ้านบางแคซึ่งเป็นที่ที่ดูแลผู้สูงอายุ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง สภาพยังน่าเห็นใจผู้ที่อยู่ในนั้น อีกที่หนึ่งที่ไปคือตรงวิภาวดี มูลนิธิอะไรสักอย่างของคนจีนก็น่าเห็นใจ แล้วก็มีเพื่อนเล่าให้ฟัง ว่ามีคนที่ทำ nursing ให้กับผู้สูงอายุแบบราคาถูกๆ เขาบอกว่าเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกหดหู่เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านอนติดเตียงทั้งทั้งฟอร์เลย สายน้ำเกลือบ้างนะครับ ให้อาหารทางสายยางบ้างเต็มไปหมด สภาพรอวันตาย ทำไมผู้สูงอายุต้องรอวันตายแบบไร้ความหวัง เราจะยื่นมือเข้าไปเพื่อสร้างสถานที่อยู่ให้กับผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพอย่างนี้ทำไม่ได้หรือ งบประมาณไม่ต้องใช้ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยจ่ายแล้วจบนะครับ ไม่ได้สร้าง productivity อะไรเลย ผมนินทานโยบายแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่ะ นินทาแล้วก็นินทาให้จบเลย ท่านลองนึกนะครับ รถไฟฟ้าสาย ไม่ไม่พูดสายสีไหนก็แล้วกัน รถไฟฟ้าสายหนึ่งเนี่ย มูลค่าก่อสร้างประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ ได้รถไฟฟ้าสายหนึ่ง แต่ถ้าเอามาแจก ห้าแสนหกหมื่น กี่เท่า ประมาณเกือบห้าเท่า แจกแล้วหมดเปลืองไปเลย อะไรได้ประโยชน์กว่ากัน และอย่างที่กล่าวเรียนแล้วว่าถ้านำไอ้งบประมาณเหล่านี้เนี่ยนะครับ มาสร้างที่อยู่อาศัยให้